ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าธันวาคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีพิจิกนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้าธันวาคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศี พิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกได้ไพ่ The High Priestess นะคะ The High Priestess ได้ไพ่ The Chariot นะคะ ได้ไพ่ Knight of Cups อัศวินถือถ้วย ชาวราศีพิจิก หน้าที่การงานธุรกิจการเงิน ณ ตอนนี้ท่านจะได้อะไรมาแบบลับๆ ลับๆนะคะ บางคนหน้าที่การงานนะคะ เหมือน เหมือนจะ เหมือนจะไม่ค่อยดี แต่จริงๆแล้วที่คุณทำอยู่นะคะ ที่คุณทำอยู่ บางคนมองภายนอกเขาอาจจะมองว่าไม่ไม่มั่นคงรายได้ไม่เท่าไหร่หรอกงั้นๆแหละอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆเขาหารู้ไหมว่าหน้าที่การงานธุรกิจ ที่คุณทำอยู่หรืออะไรก็ตามที่คุณทำอยู่เพื่อหารายได้เข้ามาในชีวิตเนี่ย มันจะมีเงินเข้ามาแบบลับๆ ให้คุณได้เก็บกินได้มีกินมีใช้ตลอดไป มันจะไม่ขาดมือเลย มันจะเข้ามาตลอด แต่คนภายนอกมองเหมือนกับว่าอืมจะไส้แห้งหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ หน้าที่การงานก็ตามชาว หรือธุรกิจชาวราศีพิจิกอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่มันเทาๆดำ คุณทำงานอยู่ทำธุรกิจทำโปรเจกต์โครงการอยู่นะหรือทางบริษัทของคุณมีโปรเจกต์โครงการนี้แล้วให้มีการยื่นซองประมูลเพื่อจะ รับผิดชอบโปรเจกต์โครงการนี้นะคะแต่บังเอิญเขารู้ว่าคุณดูแลโครงการนี้คุณเป็นผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจในโครงการนี้เยอะมากเขาด้านเอาเงินใส่ซองใต้โต๊ะให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ย ห้ามรับนะชาวราศีพิจิกห้ามรับนะคะอย่ารับนะคะถ้ารับปุ๊บมันจะก่อเกิดปัญหาตามมาให้คุณได้วุ่นวายให้คุณได้ปวดหัวให้คุณได้ เสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ถ้ามันเป็นเงินลับที่มันเข้ามาแบบถูกต้อง หรือสิ่งใดก็ตามที่มัน โชคลาภใดก็ตามที่มันเข้ามาได้ถูกต้องถูกทางแต่มันอาจจะมาแบบเงียบๆสงบลับๆนะถ้าคุณได้คุณอย่าเปิดเผยนะ ไม่ต้องไปกระโตกกระตากให้คนอื่นรู้นะคะโอ้ฉันได้นู้นได้นี้มาหรือเจ้านาย เจ้านายผู้บริหารให้รางวัลให้โบนัส อะไรอย่างนี้มาหรือเพิ่มเงินเดือนให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องไปบอกนะไม่ต้องไปป่าวประกาศเงียบนิ่งดีใจมีความสุขเฉพาะตัวเองก็พอ นะเมื่อไหร่คุณป่าวประกาศนะคะป่าวประกาศแล้วคุณได้อะไรได้สิ่งดีๆอะไรเข้ามาในชีวิตนะคะ เมื่อนั้นเจ้ากรรมนายเวรจะเกิดความอิจฉาริษยาในตัวคุณนะคะชาวราศีพิจิกในหน้าที่การงานหรือธุรกิจธุรกิจที่คุณทำอยู่ก็ตามบางคนคนภายนอกที่เขามองเขามองว่าธุรกิจนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่หารู้ไหมว่ามันเหมือนน้ำน้ำซึมอะน้ำซึมอะ มันเข้ามาตลอดมันเข้ามาเรื่อยมันเข้ามาให้คุณได้เก็บเป็นกอบเป็นกำนะคุณก็แต่คนอื่นเขาอาจจะมองว่าไม่เท่าไหร่เราธุรกิจนี้ ดีไม่ดีเขาจะมองว่าไม่ค่อยดีอะธุรกิจนี้ถ้าคุณทำธุรกิจอยู่นะคะหรือแม้แต่คุณทำพวกโซเชียลมีเดีย ต่างๆก็ตามนะคะเพื่อสร้างรายได้ให้มันเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย บางคนเขามองว่าไม่หรอกของคุณไม่น่าไปได้คุณไม่น่าประสบความสำเร็จไม่น่ามีรายได้แต่หารู้ไหมลึกๆแล้วคุณมีแต่คุณเงียบ ชาวราศีพิจิกบางคนก็ดีนะถ้าถ้าใครรู้ตัวว่าอืมฉันได้อะไรเข้ามาฉันจะไม่ค่อยกระโตกกระตากไม่ค่อยค่อยบอกใครนะดีแล้วดีแล้วดีแล้วรวยแบบเงียบๆนะชาวราศีพิจิกคุณจะมีคุณจะมีความสุข นะถ้าคุณรวยแบบเออกระเลิกเนี่ยคุณประกาศให้ชาวโลกให้คนรับรู้เนี่ยโหคุณจะดึงเจ้ากรรมนายเวรดึงปัญหาอุปสรรคเข้ามาในชีวิตเยอะ นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณ ฉันมีความสุขด้วยตัวฉันเองฉันมีความสุขโดยที่มีเข้ามาและไม่ต้องบอกใครเก็บให้มัน หยดชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นในหัวใจมีความสุขในส่วนลึกเนี่ยเออของพวกเนี้ยมันจะดีมันจะไม่ต้องคุณจะไม่ต้องไปปวดหัวหรือวุ่นวายเจอปัญหาอุปสรรคจากภายนอก นะคะ ไม่ว่าหน้าที่การงานหรือธุรกิจใดๆก็ตาม สิ่งใดๆก็ตามที่คุณทำอยู่ ที่คุณได้รับผลตอบแทนได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเงียบนะคะ ไม่ต้องไปกระโตกกระตากชาวราศีพิจิกคุณนิ่งได้คุณสงบได้เท่าไหร่คุณได้มาแล้วคุณเก็บเงียบเท่าไหร่ละนั่นแหละยิ่งดี <laughs> นะคะยิ่งดีมากชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกบางคนนะคะ ถ้าใครอยากทำธุรกิจค้าขาย ไม่ว่าบางคนทำงานประจำอยู่นะคะหรือคุณทำธุรกิจนี้อยู่ คุณอยากลองหานู่นหานี่มาค้าขายมาทำธุรกิจเพิ่มทำได้นะคะ โอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีนะคะทำได้นะคะธุรกิจของคุณจะ ก้าวเข้าไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง มันจะค่อยๆไปตามลำดับของมันนะแม้แต่สื่อโซเชียลมีเดียที่คุณทำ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 อยู่นะ บางครั้งมันยังไม่เกิดรายได้เป็นกอบเป็นกำ ไม่ไม่ อย่าทิ้งกลางทางอดทนนะคะอดทนทำสม่ำเสมอ อย่างคุณลงคลิปไม่ว่าใน Facebook เรียว YouTube หรือ TikTok อะไรพวกนี้ให้คุณทำไปเรื่อยๆค่ะไม่เรื่อยๆไม่ต้องไม่ต้องไปหยุดกลางคันหรือท้อถอยนะ สักวันหนึ่งคุณจะเห็นผลมัน คุณจะได้รับความสำเร็จจากตรงนั้นนะคะ ชาวราศีพิจิก แม้แต่หน้าที่การงาน บางคนทำงานอยู่รายได้ก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่หรอก แต่บางครั้งคุณคุณจัดการบริหารเงินได้ มันก็จะมีเงินสะสมไปในอนาคตเป็นก้อนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นะคะ ชาวราศีพิจิกรายได้ที่เข้ามาเงินที่เข้ามา มันจะเหมือนน้ำซึม แต่มันจะเยอะ มันจะสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเป็นก้อนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นะคะ ไม่ต้องกลัว หน้าที่การงานอะไรเป็นอะไรก็ตาม ธุรกิจก็ตาม ถ้าคุณได้สิ่งดีๆเข้ามาอย่า ไม่ต้องไปบอกใครมาก เงียบนิ่งสงบ ดีกว่านะคะ ยิ่งถ้าใครได้ มีโอกาสมีโอกาสได้ไป ต่างชาติ นะคะต่างแดนต่างประเทศ ใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับเกี่ยวข้องเกี่ยวกับพวกต่างชาติ ต่างประเทศต่างแดน คุณจะสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับชีวิตคุณได้มากนะมันจะเป็นฐานที่มั่นคงและแข็งแรงให้คุณ ถ้าใครมีโอกาสนะ แต่ถ้าใครไม่มีโอกาสก็ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่มีโอกาสคุณก็บุกลุยสู้ในถิ่นของคุณนี่แหละ ที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้แหละ เดินต่อไปสู้ต่อไป อย่ายอมแพ้ นะคะสักวันหนึ่งคุณจะได้รับ ชัยชนะความสำเร็จนะคะ คุณจะได้ครอบครองมัน คุณจะมีความสุข อิ่มหนำสำราญกับมันกับสิ่งที่คุณสร้างและก็ทำอยู่ นะคะ แต่ถ้าใครมีโอกาสได้ไป เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนี่จะดีมาก ใครที่อยากไปทำงานต่างประเทศ นะคะ มีโอกาสได้ไปทำงานในต่างประเทศ ใครที่ถ้าใครเจอชาวต่างชาติแล้วเขาคุยกันระดับหนึ่งแล้วมีโอกาสได้โยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศกับคนรักก็มีก็ครอบครัวบางคนอาจจะโยกย้ายถิ่นฐานเดินทางไกลนะคะหรือบางคนได้ท่องเที่ยว อะไรเงี้ย นะคะชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้นชาวราศีพิจิกคุณจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีอยู่ย้ำแค่ว่าคุณต้องพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ก่อนนะ นะคุณอย่าดิ้นทุรนทุรายมากนะคุณดิ้นทุรนทุรายมาก คุณจะไม่พอใจแล้วคุณจะรักษาอะไรไว้ไม่ได้เพราะว่าอะไรอันนู้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้เออทำไมรายได้ไม่พอใจนู่นนี่นะคุณก็ควักเงินไปลงทุนทำนู่นทำนี่ นะกว่ารายได้มันจะงอกเงยขึ้นมาเนี่ยโอ้ยเงินที่มีอยู่เนี่ยมันเริ่มลดน้อยลงไปแล้วอะไรเงี้ยไม่ไม่ควรทำนะคะค่อยๆทำใจเย็นๆก้าวไปเรื่อยๆช้าๆแต่มั่นคงชาวราศีพิจิกในหน้าที่การงานธุรกิจ ก้าวช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องแข่งขันกับใครแข่งขันกับตัวเองดีที่สุดนะคะชาวราศีพิจิกนะคะคุณจะมีความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตนะคะแต่คุณต้องสร้างไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆอย่ายอมแพ้อย่าหยุดกลางคันอย่าล้มกลางคันอะไรเงี้ยอย่าล้มเลิกกลางคันนะคะส่วนเรื่องความรัก ความรักชาวราศีพิจิกมันจะมีทั้งคนดีและก็คนไม่ดีเข้ามา ถ้าคนไหนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งกับคุณกับคุณคุณจะรู้ว่าชาวราศีพิจิกส่วนมากสัญชาตญาณแรง ลางสังหรณ์คุณค่อนข้างแม่นนะคะคุณเห็นอะไรนี้หน่อยเนี่ยชาวราศีพิจิกนี้อ่านออกอ่านเกมบอกแต่บางครั้งทำเป็นซื่อใสบริสุทธิ์อย่างนั้นแหละจริงๆก็รู้อยู่ บางครั้งคุณก็อยากทดสอบอ่ะเลยดูซิเขาจะมาไม้ไหนกับเราหรือบางครั้งอ้าวเราดีกับเขาขนาดนี้เขายังจะคิดทำอะไรเราอีกไหมคิดจะหวังผลประโยชน์ผลอะไรตักตวงผลประโยชน์อะไรจากเราไหมบางครั้งก็เหมือนเป็นการทดสอบ คุณทดสอบ ชาวราศีพิจิกคุณชอบทดสอบเรื่องความเรื่องคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคุณทำเป็นโง่ๆซื่อๆนั่นแหละจริงๆแล้วชาวราศีพิจิกรู้และเข้าใจนะคุณค่อนข้างเข้าใจนะถ้าคุณได้สัมผัสได้คุกคีแป๊บเดียวเนี่ยคุณจะเข้าใจเลยว่าเออคนนี้ดีหรือไม่ดีคนนี้คบได้หรือไม่ได้หรือคนนี้ควรอยู่ในสถานะแบบไหนชาวราศีพิจิกสัญชาตญาณแรงลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่น นะคะไม่ว่าการงานธุรกิจการเงินความรัก นะคะยิ่งถ้าใครมีโอกาสได้เจอชาวต่างชาติจะเป็นโอกาสที่ดีให้คุณนะคะจะเป็นโอกาสที่ดีให้คุณ ที่คุณนะคะจะได้พบเขา ความรักความสัมพันธ์ในต่างประเทศในคนต่างชาติเนี่ยต่างถิ่นหรือต่างแดนหรือไกลเนี่ยจะดีนะคะชาวราศีพิจิกไม่ว่าคนโสดหรือคนที่คบกันอยู่ นะคะ คุณถ้าคุณเจอ คนต่างชาติต่างแดนทางไกลเนี่ยทางไกลก็อาจจะต่างจังหวัดต่างภูมิภาคเนี่ยพวกนี้จะอยู่ด้วยกันนานจะอยู่ด้วยกันยืด นะคะค่อนข้างจะไปด้วยกันดีแต่ถ้าคุณชาวราศีพิจิกจะคบคนใกล้ตัวไม่ได้นะเรื่องความรัก <laughs> คุณอย่าหยิบคนใกล้ตัวมานะถ้าคุณหยิบคนใกล้ตัวเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์โอ้ยปัญหาอุปสรรคเยอะรู้ชาวราศีพิจิกรู้ตัวเองดีค่ะอืมคุณรู้เองว่าคุณถ้าคุณหยิบคนใกล้ตัวเข้ามาเนี่ยปัญหาอุปสรรคจะเยอะแน่ดังนั้นคุณก็เลยไม่ค่อยอยากยุ่งกับคนรอบข้างคนใกล้ตัว นะดังนั้นให้มันคนทางไกลต่างชาติต่างประเทศต่างชาติต่างแดนได้ยิ่งดีนะคะความสัมพันธ์คุณจะดี ชาวราศีพิจิกจะค่อนข้างถูกโฉลกกับชาวต่างชาติ นะคะ จะค่อนข้างถูก โฉลกกับชาวต่างชาตินะถ้าคุณได้ทำอะไรแม้แต่หน้าที่การงานธุรกิจก็เหมือนกันถ้าคุณได้ยุ่งเกี่ยวกับชาวต่างชาติมันจะทำให้ธุรกิจหน้าที่การงานคุณเจริญรุ่งเรืองเร็ว นะคะเร็วชีวิตความเป็นอยู่คุณจะดีขึ้นเร็วนะคะถ้าเกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศต่างแดนแม้แต่ความรักความรักถ้ามีคนต่างชาติเข้ามาความสัมพันธ์มันก็ค่อนข้างที่จะดีถึงมันไม่ได้ตรงสเปคคุณร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะถึงไม่ได้ตรงสเปคคุณร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ โดยรวมแล้วถือว่าค่อนข้างดีนะคะบางครั้งชาวราศีพิจิกรู้ บางครั้งไม่ไม่ได้ว่านะคะมันคนดีก็มีชาวราศีพิจิกอ่ะเขาไม่เหมาะที่จะคบคนประเทศเดียวกัน หรือคนใกล้ตัวนะคะเขาเหมาะที่จะต้องไปสานสัมพันธ์ในคนต่างประเทศ มันจะดีมันจะดีกับเขามันจะ ความรักมันถึงจะดีนะคะเหมือนบางครั้งอ่ะคุณรู้คุณรู้แล้วว่าเกมความรักของคนชาติเดียวกันเผ่าพันธุ์เดียวกันเนี่ย มันมาอย่างไงแล้วมันจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรเหมือนคุณรู้คุณเข้าใจดังนั้นคุณก็เลยเลี่ยงจบซะที่จะอ่ะถ้าถ้าถ้าคบก็คงเลือกคบต่างชาติต่างแดนดีกว่าง่ายดีความสัมพันธ์จะได้ง่ายด้วยไม่ต้องไม่ต้องมีปัญหาที่จะตามมาทีหลังเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะชาวราศีพิจิก นะคะค่อนข้างจะเจอจะเจอคนที่ดีเข้ามาในชีวิตเจอมีโอกาสได้เจอคนต่างชาติเข้ามาในชีวิตแต่ถ้าความรักไหนที่มันช่วงชิงแย่งชิงอย่าไม่แนะนำให้ไป ให้ไปลุยสู้เขานะ ไม่แนะนำไม่แนะนำนะถ้าเขาจะชอบอะคุณอยู่เฉยๆเขาก็ชอบคุณเป็นตัวของตัวเองเขาก็ชอบแต่ถ้าคุณไปช่วงชิงไปดิ้นรนต่อสู้ฝ่าฟันกับเขาคุณจะเหนื่อยเหนื่อยเปล่าๆหมดแรงเปล่าๆไปกับความรักคุณจะรู้สึกว่าพอคุณเหนื่อยหมดแล้วไม่ได้อะไรเลยเสียเวลาเสียเวลาเสียความรู้สึก เปล่าไปเฉยๆไม่ได้อะไรกลับมาคุณจะรู้สึกอย่างนั้นดังนั้นถ้าเขาจะรักเป็นตัวเองเป็นธรรมชาติของตัวเองดีที่สุดนะคะแต่ก็ต้องพยายามแสดงออกให้ในสิ่งที่มันเป็นพลังงานบวกๆให้เขาเห็นไอ้บางคนอ่ะโอ้ยนิสัยนิสัยที่มันลบๆไม่ต้องไปแสดงออกเยอะเก็บไว้ใช้เป็นบางครั้งบางโอกาสก็พอนะคะพยายาม ส่งพลังงานแสดงพลังงานพฤติกรรมบวกๆออกมาแค่นั้นแหละคุณจะพบสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่สิ่งที่คู่ควรกับคุณนะคะ คลิปนี้ขอให้ชาวราศีพิจิกนะคะใกล้ปีใหม่แล้วนะคะหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิโอกาสดีๆปีหน้ารอชาวราศีพิจิกอยู่เยอะไม่ว่าหน้าที่การงานธุรกิจความรัก นะคะสิ่งดีๆรออยู่นะคะเดินต่อไปสู้ต่อไปลุยต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ